สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ในคลิปนี้ฮะเรามาอัปเดตผลการแข่งขันคู่ของไทย รวมไปถึงผลการแข่งขันคู่ทีมเต็งต่างๆนะครับที่ได้ลงทำการแข่งขันในวันที่ 2 ไปดูกันซิว่าฟอร์มแต่ละทีมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่คู่ไทยกับมาเก๊าก่อนนะครับ วันนี้นะฮะไทยเราเนี่ยลงสนามเป็นวันแรกนะครับ ถึงแม้ว่าการแข่งขันเนี่ยจะเข้าสู่วันที่ 2 ซึ่งไทยเรานะครับมีการเปลี่ยนตัวเซตจากปกติแล้วนะครับในทัวร์นาเมนต์ที่แล้วเนี่ยเราจะใช้น้องกรกนกชาบำเหน็จ ซึ่งได้รางวัล MVP จากทัวร์ที่แล้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็นน้องณัฐวรรณเตียนสิงห์และในแมตช์แรกนี้นะครับเราก็ได้เห็นน้องปายเนี่ยลงตั้งแต่เซตแรกเลย โดยในเซตแรกนะครับมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครยังจำได้ในแมตช์ที่แล้วนะครับระหว่างมาเก๊ากับอุซเบเนี่ยมาเก๊าเสิร์ฟ ace ใส่อุซเบรัวๆนะฮะแต่กลายเป็นว่าในแมตช์นี้ครับเป็นไทยเราฮะที่เสิร์ฟ ace ใส่มาเก๊ารัวๆเรียกได้ว่าในเซตแรกเซตเดียวนะครับเสิร์ฟไปทั้งหมด 9 ลูก คือเริ่มมาปุ๊บนะฮะน้องศศิธรเจตะเนี่ยก็เสิร์ฟ ace ติดกัน 3 ลูกแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนอื่นมาเสิร์ฟอีกนะฮะรวมกันทั้งหมดในเซตแรกนะครับไทยเสิร์ฟ ace ไปทั้งหมด 9 ลูก และในเซตแรกครับก็เป็นไทยที่ชนะไปด้วยสกอร์สบายๆนะครับ25-7 คนที่ทำคะแนนสูงสุดของไทยในเซตนี้นะครับจะมีด้วยกัน 2 คน คือทำได้ 6 คะแนนเท่ากันนะครับคนแรกก็คือเบอร์ 10 ครับน้องศศิธรเจตะ อันนี้เนี่ยเป็นลูกตบ 2 ลูก บล็อก 1 ลูก แล้วก็เสิร์ฟ ace นะครับ3ลูก คนต่อมาครับเบอร์ 11 น้องอาทิตยาแก้วนอกนะครับ อันนี้เป็นลูกตบเนี่ย3ลูก แล้วก็เสิร์ฟ ace นะครับ3ลูก พอเข้าสู่เซต2ครับ ไทยเราเริ่มมีการเอาตัวสำรองลงมานะครับ นั่นก็คือเอาน้องคนที่ไม่ค่อยได้ลงเนี่ยลงมาสัมผัสกับเกมบ้างนะครับ โดยคนที่ลงมาในเซตนี้นะครับก็จะมีอย่างน้องวิสารุตาเสงนา แล้วก็น้องสศิวิมลจงจิตนะครับ ซึ่งในส่วนของน้องวิสารุตานะครับก็สามารถทำผลงานได้ดีในเซตนี้ แต่ว่าครับคนที่โดดเด่นที่สุดในเซตที่ 2 ก็คือน้องปายฮะในเซตนี้นะครับไทยเราชนะไปด้วยสกอร์ 25-11 คนที่ทำคะแนนสูงสุดของไทยนะครับนั่นก็คือเบอร์ 12 ครับน้องปายณภัสสรทำไปทั้งหมดคนเดียว 7 คะแนนนะครับเป็นลูกตบเนี่ย5ลูก แล้วก็เสิร์ฟ ace ได้อีก 2 ลูกนะครับรองลงมาครับเป็นเบอร์ 13 นะฮะน้องวิสารุตาเสงนา ตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาสัมผัสกับเกมในเซตนี้นะครับโดยน้องเนี่ยทำไปทั้งหมด 5 คะแนน เป็นลูกตบเนี่ย3ลูก แล้วก็เสิร์ฟ ace นะครับ2ลูก คนสุดท้ายครับเป็นเบอร์ 5 น้องณัฐลิกาวสารนะครับหรือว่าน้องเปียโนทำไปคนเดียว 4 คะแนนครับโดยเป็นลูกตบ 3 ลูก และบล็อก 1 ลูก พอเข้าสู่เซต3นะครับไทยเรามีการใช้ตัวสำรองมากขึ้น ก็คือมีการพักตัวหลักนะครับตัวหลักที่ถูกพักก็อย่างเช่น น้องแคบหมูสุภาวดี น้องปายณภัสสรแล้วก็น้องเปียโนณัฐลิกานะครับซึ่งในเซตนี้ฮะไทยเราโดนนำไปก่อน 6-3 แต่หลังจากที่เหล่าตัวสำรองนะครับสามารถตั้งหลักได้ ไทยเราก็พลิกกลับมาชนะนะฮะที่สกอร์ 25-13 ซึ่งผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของไทยในเซตนี้นะครับนั่นก็คือเบอร์ 13 น้องวิสรุตาเสงนานะครับทำไปคนเดียว 5 คะแนนเป็นลูกตบล้วนๆเลย รองลงมานะครับทำไป 4 คะแนนเท่ากัน 2 คน นั่นก็คือเบอร์ 9 นะครับน้องฐานิตาเอี่ยมละอออันนี้เป็นลูกตบ 2 ลูก แล้วก็เสิร์ฟ ace นะครับ2ลูก ส่วนคนสุดท้ายครับเบอร์ 11 น้องอาทิตยาแก้วนอก ซึ่งเป็นตัวหลักคนเดียวนะฮะที่ไม่ได้ถูกพักในเซตนี้ อันนี้เนี่ยทำไป 4 คะแนน เป็นลูกตบนะฮะ3ลูก แล้วก็เสิร์ฟ ace 1ลูก สรุปผลการแข่งขันระหว่างไทยกับมาเก๊านะครับ ไทยเราก็ชนะมาเก๊าไปด้วยสกอร์สบายๆนะครับ3-0 เซต อ่ะทีนี้ฮะเราไปดูผลงานทีมเต็งทีมอื่นกันบ้างนะครับว่าพวกเขาเนี่ยผลงานเป็นยังไง แล้วก็ฟอร์มเป็นยังไงนะครับ เริ่มกันที่ทีมจีนครับ วันนี้นะฮะจีนเจอคาซัคสถาน และเป็นจีนครับที่ชนะไปแบบไม่ยากเลย ในเซตแรกครับจีนชนะสบายๆครับด้วยสกอร์ 25-9 คนที่ทำคะแนนสูงสุดของทีมจีนนะครับนั่นก็คือเบอร์ 6 ที่ชื่อว่ายูรุ่ยนะครับสูง 182 ทำไปคนเดียวทั้งหมด 6 คะแนน เป็นลูกตบ 4 ลูก บล็อก 1 ลูก และ ace 1 ลูก รองลงมาครับจะทำไป 4 คะแนนเท่ากันอยู่ 2 คน นั่นก็คือคนแรกครับเบอร์ 8 ใจยี่ สูง 190 อันนี้เนี่ยเป็นลูกตบ 3 ลูก แล้วก็บล็อก 1 ลูก อีกคนนึงนะครับนั่นก็คือเบอร์ 10 ที่ชื่อว่ายูซินนะครับสูง 188 อันนี้เนี่ยเป็นลูกตบล้วนๆ 4 ลูก พอเข้าสู่เซต2ครับเหมือนเดิม จีนชนะสบายๆครับด้วยสกอร์ 25-7 คนที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับก็ยังเป็นเบอร์ 6 ครับที่ชื่อว่ายูรุยที่สูง 182 นะฮะทำไปคนเดียวทั้งหมด 7 คะแนน เป็นลูกตบ 2 ลูก บล็อก 3 ลูก ace 2 ลูก รองลงมาครับเป็นเบอร์ 10 ที่ชื่อว่ายูซินที่สูง 188 นะครับทำไปทั้งหมด 6 คะแนน เป็นลูกตบ 2 ลูก เสิร์ฟ ace 4 ลูก เข้าสู่เซต3ครับ ในเซตนี้จีนมีการส่งตัวสำรองลงมามากขึ้นนะครับ ซึ่งจีนสามารถชนะไปในเซตที่ 3 ด้วยสกอร์ 25-16 แต่ถ้าว่าคนที่ทำคะแนนสูงสุดของจีนนะครับ ยังคงเป็นเบอร์ 6 ที่ชื่อว่ายูรุ่ยนะครับ ซึ่งสูง 182 ทำไปคนเดียวทั้งหมด 5 คะแนน เป็นลูกตบล้วนๆนะครับ รองลงมาครับทำไป 4 คะแนนจะมีเท่ากันอยู่ 2 คน คนแรกก็คือเบอร์ 9 ครับ ชื่อว่าโอเชียน คนนี้นะฮะสูง 196 เป็นลูกตบเนี่ย2ลูก แล้วก็เสิร์ฟ ace 2ลูก ไม่มีบล็อกเลยนะฮะโคตรแปลก คนต่อมาครับเป็นเบอร์ 10 ที่ชื่อว่ายูซินนะฮะสูง 188 อันนี้เนี่ยเป็นลูกตบ 3 ลูก แล้วก็บล็อก 1 ลูก ส่วนคนทำคะแนนสูงสุดในแมตช์นี้ของจีนนะครับนั่นก็คือเบอร์ 6 ที่ชื่อว่ายูรุ่ยนะครับสูง 182 ทำไปคนเดียวทั้งหมด 18 คะแนน รองลงมาครับเป็นเบอร์ 10 ที่ชื่อว่ายูซินสูง 188 ทำไปคนเดียวทั้งหมด 14 คะแนน ซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับเป็นตำแหน่ง OH เหมือนกันทั้งคู่ สรุปฟอร์มจีนชุดนี้ครับ จีนชุดนี้แกร่งทั่วแผ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟ ตัวเซต หัวเสา บอลเร็ว หรือว่าบล็อก ผมคิดว่าทีมที่จะชนะจีนชุดนี้ได้นะครับนอกจากจะต้องมีระบบทีมเวิร์กที่ดีแล้วนะฮะในวันนั้นผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจีนเนี่ยจะต้องอยู่ในโหมดร่างทองด้วย หรือไม่อย่างนั้นนะครับก็หวังว่าจีนเนี่ยจะพลาดเยอะๆเพราะว่าจีนชุดนี้นะครับนอกจากจะสูงแล้วยังครบเครื่องด้วยนะฮะ มาต่อกันที่คู่เกาหลีกับไต้หวันครับต้องบอกเลยว่าคู่นี้โคตรสนุกนะฮะ ถึงแม้ว่าส่วนสูงของไต้หวันจะน้อยกว่าก็คือเฉลี่ยแล้วนะครับ 168.25 ก็คือไม่สูงเลยเพราะว่าผู้เล่นคนที่สูงที่สุดของทีมไต้หวันนะครับสูงแค่ 177 แต่ไต้หวันชุดนี้ครับเป็นทีมที่มีระบบดีมากแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยมีความคล่องสูงทำให้ไต้หวันบทชนะเกาหลีไปด้วยสกอร์ 3-0 เซตเรียกได้ว่าโคตรมันนะครับในเซตแรกครับไต้หวันชนะไปด้วยสกอร์ 25-21 ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดของไต้หวันนะครับนั่นก็คือเบอร์ 3 เซินยูโรนะฮะคนนี้เนี่ยสูงแค่ 169 แต่ว่าทำไปคนเดียวนะครับ 7 คะแนนเป็นลูกตบล้วนๆรองลงมาครับเป็นเบอร์ 6 เชนผินยู่คนนี้ก็สูงแค่ 164 คนนี้ทำไปทั้งหมด 6 คะแนนเป็นลูกตบ 5 ลูกแล้วก็เสิร์ฟเอส 1 ลูกส่วนของเกาหลีนะครับเป็นเบอร์ 6 ที่ชื่อว่าคิมจียุนสูง 179 อันนี้เนี่ยเป็นลูกตบล้วนๆนะครับ 5 คะแนน เข้าสู่เซต2ครับไต้หวันก็ยังคงทำได้ดีกว่านะครับส่วนเกาหลีฮะรวนไปหมด จนเซตนี้นะครับไต้หวันชนะไปด้วยสกอร์ 25-12 ก็คือสกอร์มันขาดเลยนะครับคนที่ทำคะแนนสูงสุดของไต้หวันในเซตนี้นะฮะยังเป็นคนเดิมครับเบอร์ 3 เซินยูโรที่สูง 169 นะครับทำไปคนเดียวทั้งหมด 8 คะแนนเป็นลูกตบนะฮะ 7 ลูกแล้วก็เสิร์ฟเอส 1 ลูกรองลงมาฮะก็เป็นคนเดิมครับเบอร์ 6 เชนผินยู่ที่สูง 164 นะครับทำไปทั้งหมด 5 คะแนนเป็นลูกตบเนี่ย 4 ลูกแล้วก็เสิร์ฟเอสนะครับ 1 ลูกส่วนทางฝั่งเกาหลีนะครับเรียกได้ว่าทำแต้มกันได้น้อยทั้งทีมเลยฉะนั้นผมขอข้ามไปเซต3เลยนะครับสถานการณ์เซต3ครับเหมือนกับเซต2เป๊ะๆก็คือไต้หวันเนี่ยยังคงทำได้ดีส่วนเกาหลีเนี่ยรวนไปหมดฮะจนทำให้ในเซตนี้นะครับไต้หวันชนะไปด้วยสกอร์ 25-16 ส่วนคนทำคะแนนสูงสุดของทีมไต้หวันนะครับจะมีการกลับกันนิดหน่อยระหว่างเบอร์ 6 กับเบอร์ 3 นะครับโดยคนทำคะแนนสูงสุดในเซตที่3นะครับกลายเป็นเบอร์ 6 เชนผินยู่ที่สูง 164 นะครับทำไปคนเดียวทั้งหมด 6 คะแนนเป็นการตบ 4 ลูกแล้วก็เสิร์ฟเอส 2 ลูกรองลงมาครับเป็นเบอร์ 3 เซินยูโรที่สูง 169 นะครับอันนี้เนี่ยเป็นลูกตบล้วนๆ 5 ลูกส่วนทางฝั่งเกาหลีนะครับก็คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยยังทำคะแนนกันได้น้อยผมก็เลยจะขอข้ามไปเลยนะฮะสรุปฟอร์มคู่นี้ครับ ผมฟันธงเลยไต้หวันเนี่ยคือทีมม้ามืดตัวจริงของทัวร์นาเมนต์นี้ครับเพราะว่าในวันแรกนะฮะไต้หวันเอาชนะอินเดียมาด้วยสกอร์ 3-0 เซตและในวันนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็ชนะเกาหลีมาด้วยสกอร์ 3-0 เซตแม้ว่าส่วนสูงไต้หวันในชุดนี้นะครับจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าไต้หวันชุดนี้มีระบบทีมที่ดีและผู้เล่นเนี่ยมีความคล่องสูง ทำให้ไต้หวันชุดนี้นะครับจัดว่าเป็นชุดที่น่ากลัวมาก ส่วนเกาหลีครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดในแมตช์นี้เลยก็คือความไม่นิ่ง นั่นก็คือสภาพจิตใจ ก็คือพอหัวเสาทำแต้มไม่ได้นะครับ ทั้งทีมเนี่ยมันก็รวนไปหมด แล้วก็เกิดข้อผิดพลาดเยอะมาก ซึ่งในแมตช์ต่อไปนะครับ เกาหลีเนี่ยจะต้องเจอกับอินเดีย ถ้าเกาหลีสภาพจิตใจยังไม่กลับมานะครับ เจอกับอินเดียเนี่ยก็น่าจะเหนื่อย มาดูกันที่ทีมเต็งทีมต่อไปนะครับ นั่นก็คือญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นในวันนี้นะครับ ลงเจอกับอิหร่าน จัดได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าอิหร่านเนี่ยเพิ่งเป็นแชมป์โซน CAVA ล่าสุด ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นแชมป์เก่ารายการนี้นะครับ โดยในเซตแรกฮะ ญี่ปุ่นชนะไปด้วยสกอร์ 25-17 โดยคนทำคะแนนสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับทำไปทั้งหมด 5 คะแนน มีด้วยกันทั้งหมด 3 คน คนแรกก็คือเบอร์ 7 ครับ ไอนะมิโซคามิ สูง 177 เป็นลูกตบล้วนๆฮะ 5 ลูก รองลงมาครับ เบอร์ 9 มินามิเคโซกุ สูง 172 อันนี้ก็เป็นลูกตบล้วนๆนะฮะ 5 ลูก คนต่อมาครับ เบอร์ 10 ลูกครึ่งครับ แองเจลีนา สูง 181 เป็นลูกตบล้วนๆเหมือนกัน 5 ลูก เข้าสู่เซต 2 ครับ ญี่ปุ่นก็ยังเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัด ทำให้ญี่ปุ่นชนะไปในเซตนี้นะครับ ด้วยสกอร์ 25-19 คนที่ทำคะแนนสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเบอร์ 11 ริออนชูเกนจิ สูง 179 เป็นลูกตบล้วนๆนะครับ 6 ลูก รองลงมาครับทำได้ 4 คะแนนเท่ากันอยู่ 2 คน คนแรกครับ ไอนะมิโซคามิ สูง 177 เป็นลูกตบ 3 ลูก บล็อก 1 ลูก คนต่อมาครับเบอร์ 12 ยูซุกิบาบะ สูง 180 เป็นลูกตบ 3 ลูก แล้วก็ ace 1 ลูก พอเข้าสู่เซตที่ 3 ครับ ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดฮะ และญี่ปุ่นก็ชนะไปในเซตนี้ด้วยสกอร์ 25-17 คนที่ทำคะแนนสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับ จะมีเท่ากันอยู่ 2 คน คือทำไปคนละ 5 คะแนน คนแรกครับ เบอร์ 8 มิโนริ อิสุทานิ สูง 175 เป็นลูกตบล้วนๆ 5 ลูก คนต่อมาครับ เบอร์ 9 มินามิ เคโซกุ สูง 172 อันนี้เนี่ยก็เป็นลูกตบล้วนๆนะครับ 5 ลูก แล้วสรุปญี่ปุ่นชุดนี้นะครับ มีฟอร์มการเล่นยังไง บอกได้คำเดียวครับ ชุดใหญ่เล่นยังไง ชุดนี้เล่นแบบนั้น ก็คือมีระบบทีมที่ดี ผู้เล่นมีความคล่องตัวสูง มีความเหนียว และมีบอลสูตรที่หลากหลาย ซึ่งในแมตช์นี้นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นบ่อยมากๆ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ตอนผมบอกรายชื่อคนทำคะแนนสูงสุดเนี่ย ชื่อจะไม่ค่อยซ้ำกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าญี่ปุ่นชุดนี้นะครับ สามารถทดแทนกันได้หมด และไม่ว่าจะเอาใครลงมานะครับ ก็สามารถทำแต้มได้เกือบทุกคน ทำให้ญี่ปุ่นในชุดนี้นะครับ จะมีความได้เปรียบมาก โดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งต้องแข่งขันกันทุกวันนะครับ มันจะทำให้ผู้เล่นของญี่ปุ่นเนี่ยมีความสดใหม่ พูดง่ายๆครับ ญี่ปุ่นชุดนี้สามารถป้องกันแชมป์ได้ ส่วนอิหร่านจากการแพ้ญี่ปุ่น 3-0 เซตแบบสู้ไม่ค่อยได้เลย ผมคิดว่าอิหร่านชุดนี้เนี่ยความเก่งน่าจะอยู่ประมาณ top 5 top 6 ของทัวร์นาเมนต์นี้ ปิดท้ายกันที่ตารางการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ คู่แรกเริ่มเวลาเที่ยงครึ่งนะฮะ ไต้หวันเจอกับออสเตรเลียที่สนามนครปฐม คู่นี้บอกเลยว่าสู้กันสนุกแน่นอนนะครับ เผลอๆไต้หวันอาจจะชนะ คู่ต่อมาครับบ่าย2โมงฮ่องกงเจอกับจีนที่สนามราชบุรี ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ จีนก็น่าจะชนะ 3-0 คู่ต่อมาครับบ่าย3โมงเกาหลีเจอกับอินเดียที่สนามนครปฐม คู่นี้สนุกครับ เกาหลีเนี่ยเพิ่งเป๋มา ส่วนอินเดียชุดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เผลอๆอาจจะสูสี คู่ต่อมาครับบ่าย4โมงครึ่งฟิลิปปินส์เจอกับญี่ปุ่นที่สนามราชบุรี คู่นี้ญี่ปุ่นก็น่าจะเก็บไป 3-0 นะครับ และคู่สุดท้ายครับ5โมงครึ่งไทยเจอกับอุซเบกิสถานที่สนามนครปฐม คู่นี้ผมไม่ทายผลฮะ <laughs> เอาเป็นว่าลิงก์ถ่ายทอดสดของทั้ง2สนามนะฮะ เดี๋ยวผมแปะให้ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม พรุ่งนี้เรามาเชียร์น้องๆกันต่อนะครับ ก็หวังว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะชนะสัก 3-0 เพื่อเป็นการเก็บแรงไว้นะครับ ไปลุยในรอบต่อไป และเป็นการเรียกความมั่นใจนะครับ ก่อนจะเจอพวกทีมใหญ่ๆ เอาไว้ยังไงนะฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาอัปเดตผลกันต่อ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปฮะ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ